ค่ะ เราก็จะมาดูการทำงานแบบวนรอบนะคะ หรือ Loop ซึ่งแสดงผลวนรอบนะคะ โดยใช้ Do Until Loop ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าไปที่โปรแกรม Visual Basic ค่ะ แล้วก็เข้าไปคลิกที่ Project ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ไปเปลี่ยนชื่อตรง Name ค่ะ เป็น Do Until Loop ค่ะ หลังจากเปลี่ยนชื่อเสร็จนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่ Windows Form Application ค่ะ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะแสดงฟอร์มหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็เราก็มาสร้าง button ขึ้นมาหนึ่ง button นะคะ ค่ะ แล้วก็ label สอง label ค่ะ List box หนึ่งอันค่ะ Text box สองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อ button หนึ่งนะคะ ค่ะ คลิกที่ตรง button ค่ะ แล้วก็ไปที่ Property ค่ะ ไปตรง Text ค่ะ เปลี่ยนชื่อ button หนึ่งเป็นคำนวณค่ะ คลิกตรงที่ Label หนึ่งค่ะ ไปตรงที่ Property ค่ะ ไปตรง Text นะคะ เปลี่ยน Label หนึ่งเป็นแม่สูตรคูณค่ะ ไปคลิกตรงที่ Label สองนะคะ แล้วก็ไปที่ Property ค่ะ ไปตรง Text นะคะ เปลี่ยนชื่อ Label สองเป็นวนรอบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาแสดงโค้ดกันค่ะ ไปดับเบิลคลิกที่ตรงคำนวณนะคะ ค่ะ เราก็จะมาสร้างตัวแปรขึ้นมา สอง ตัวแปรนะคะ โดยตัวแปรแรกจะเป็นเขาค่ะ ตัวแปรที่สองก็จะเป็น num ค่ะ num นะคะ รับค่ามาจาก text box หนึ่งค่ะ และเขารับค่ามาจาก text box สอง และเราก็จะใช้คำสั่งในการวนรอบโดยใช้ do until loop นะคะ แล้วก็รันดูค่ะ ค่ะ และนี่คือการทำงานแบบวนรอบของ do until loop นะคะ ค่ะ สำหรับการทำงานของ do until loop นะคะ ก็จบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ